คิดว่าแข็งแรงหลั่งได้ปกติแต่ความจริงไม่มีสเปิร์มเลยสักตัว วันนี้จะมาแชร์เคสให้ฟังนะคะ มีคนไข้ฝ่ายชาย หลายท่านเลยแหละ ที่คิดว่าตัวเองแข็งแรงดี แต่ปรากฏว่ามาตรวจน้ำเชื้อแล้ว ไม่มีสเปิร์มเลยค่ะ ไม่มีสเปิร์มเลย แล้วจะเอาสเปิร์มที่ไหนไปปฏิสนธิเพื่อทำให้มีลูก ใช่ไหมคะ เรามีวิธีค่ะ ถ้าไม่มีสเปิร์มเลยนะคะ ไม่สามารถหลั่งออกมาได้ ก็จะต้องตรวจดูก่อนว่ามีฮอร์โมนในการสร้างสเปิร์มอยู่หรือเปล่า อาจจะเป็นสาเหตุแค่มีการสร้างได้แต่ออกมาไม่ได้ค่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นเราก็จะสามารถเจาะเอาสเปิร์มออกจากถุงพักอสุจิ หรือเจาะออกมาจากถุงอัณฑะได้โดยตรง เพื่อได้สเปิร์มเป็นตัวตัวมาทำ ICSI หรือยิงสเปิร์มเข้าไปในไข่ทำเป็นเด็กหลอดแก้วได้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ใครที่ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองสุขภาพน้ำเชื้อดีจริงหรือเปล่า แนะนำว่าควรมาตรวจสุขภาพ ตรวจคุณภาพน้ำเชื้อก่อนค่ะ ทักมาที่ Fertiva Clinic ได้เลยนะคะ